ไหนป้อนพี่สิ
พี่ว่าป้าคะเขาป้อนเองให้
อ่ะชมพี่ด้วยสิลูก
กด
กูด เมื่อกี้หนูยังชมว่าเก่งมากอยู่เลยไหนชมว่าเก่งมากด้วยสิ
พี่บายมาก
เขาเรียกไอ้วาว่าคนสวยนะ
นะ กินอะไรอ่ะลูก
กินกินอากาศ
กินทิพย์
อะไรได้ อะไรได้ เอามา อะไรจะจัดจะจัดได้ไหม
นี่ไงให้พี่นุ้ยเอาไปก่อน
พี่ว่าพี่คะ
เฮ้ยเอาเอาอันนี้ไปให้น้องก่อนเอ้ยพี่ทีอ่ะพี่ทีกินอะไร
เอา ป๊ ป๊ไปหอย ป๊ให้พี่เอามา
เขาจะเอาอันนี้หนมถ้วยไปหน้าเดี๋ยวพี่ฟ้าหนมถ้วยให้
ป๊ให้พี่เอามา
เอานมถ้วยอีกไหมเอานมถ้วยอีกไหม
หนมถ้วยหมดแล้ว
มีนะนี่ไงมีอีก ฟ้าฟ้าหยิบ กระบอกน้ำ
โอเคละไอ้หน่อย
หลบไปข้างๆหน่อยอื ม
ไอ้หน่อยแล้ว
เอ้ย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 อ้าว
ใช่
อ่ะอันนี้ไอ้บ้าพี่อันน้องให้แล้วค่ะ
เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย
ตัดได้ไหมคะ
เดี๋ยวป้าคะ พี่อาป้าป้า
พี่ไอวาบ้างค่ะอ่ะป้อนพี่ไอวา
พี่ป้าป้าคะ
พี่วาพี่วาเพิ่งกินไปพี่วาจะบ้าง พี่วาอยากตักเองใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ
อ๋อพี่นุ้ยพี่นุ้ย เอาไม่เป็นไรหนูขึ้นมาเลยก็ได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้พี่เอาขึ้นมาเอง
อันอันเจีย
มีทองเออ
มันเติมน้ำก่อน
อัญญาแบ่งพี่ไอวาด้วย
มีทอง
ไอ้บ้า
อ่านี่ไง
ไอ้บ้าไม่เอามา
อ่าคนละอันเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะ ตัดได้ไหม
มีหีบ้าค่ะมีหีบ้า มีหีบ้า มีหีบ้า พี่มา
พี่วาน้องป้อน
อืมมาแล้ว
ไอวาตัดได้ไหมคะ
ไปได้แล้ว
ป้อนน้องด้วยสิ ตา
อ่ะ
มันตัดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นะ ป้อนน้องด้วย
อืม เจ้าหมู happy มาก
บ๊อบบี้วา
อ่าป้อนพี่วาก่อน ป้อนน้องด้วย ป้อนน้องด้วยได้ไหม
ป้อนน้องเลยอ่ะ
เรือกินขนม
อะไรนะ
<laughs> ไม่แบ่งแล้ว <laughs> กินเองดีกว่า
ของอร่อยเนาะกินเองเก็บไว้กินเอง อืมเอามือลองด้วยนะ น่ะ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 ดู
ของน้องก็มีแล้ว
ดูแสบ
ของน้องก็มีแล้วอ่ะเขาบอก
แสบกินยังไงของเราอ่ะเราอ่ะฮะ ดูดู
นี่คือน้องพี
เออ
น้องพีในหน้าตาพี่ธี แสบเลย อ๋อไอวาทำด้วยค่ะ อัญญาพอแล้วลูก
กินได้แล้วอัญญา
พี่เรียนแบบแล้วเนี่ย
เอาช้อนตักสิคะ
ตักนี้สิ
ฟ้าช่วยดิให้พี่ฟ้าช่วยนะ ให้พี่ฟ้าช่วยพี่ฟ้าช่วย